พบช่องพี่ดอนเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้มารำนะคะ อันนี้คือ
แม่เพื่อนน่ะคิดว่า
ซองค่าคอมของพีทีสกรีนแต่ว่าย่าทำค่ะมันอยู่ในกระเป๋าก็เลยมัน
อะไรค่ะ
แต่ทั้งหน้าไม่ได้
วันนี้มาเนาะ
ก็ดูว่าได้เท่าไหร่ ตามนั้นเลยอ่ะเปิดเลยไม่เป็นไม่เป็นความลับหรอก
เดี๋ยวเดี๋ยวกดก่อน
เพราะว่าเขาจะได้ทีหลังเพื่อนเพราะว่า อะไรพีทีสกรีนไม่ใหญ่ เพราะว่าเขาอยู่เขาสูง
บังก็เงินเลย
มันไกล
ช่องหมาพี่ลูก
รับซองไม่ใหญ่รับซองทีพีสกิน โอ้โห
ของ
เยอะเลยนะครับ
แปด
แปดร้อยห้าสิ
สิบบาท
ได้เยอะมาก
แม่ใหญ่ หัวสูงนะฮะได้คอมมิชชั่นทีพีสกินแปดร้อยห้าสิบนะฮะถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะฮะ
พอพอพออันพอดีเลยค่ะ กลับไปเมื่อแรงก็จะชวนแม่ไปซื้อหมูกระทะ
พี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะฮะพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะฮะ
ดีเนาะจะได้กินหมูกระทะ
จะได้กินหมูกระทะกลับไปเราเราก็ไปกินหมูกระทะกันเนาะ
สร้างว่า
ขอบคุณคุณคุณแม่
ฉลองแม่ค่าคอมนี่
คุณแม่บัวผัดนะครับผมขอบคุณนะ
คือคืนจังเลยวันนี้เนาะ
อืมวันนี้คึกคืนเนาะเออหลังจากเงียบเหงามาหลายวัน
คืนมากเลยมาเจอกันแบบนี้
โอ้วันนี้นะมีความสุขเลยนะอบอุ่นอบอุ่นนะฮะ
แป๊บนึง
เป็นคนแรกและคนเดียวที่บอกว่าหนูผอม เขาก็ขายเสื้อผ้าค่ะ
โอ้สุดยอด
ทำงาน
ครึกครื้นกกอกนะคะ
ได้ยินว่าบ้านอันนี้เป็นของเจ้าเนาะก็ดีใจด้วย
กินว่ามีโซนเนาะ
เมากินเลยนั่นน่ะรีบกินใหญ่เลยเพราะว่ากลัวเขาจะกินญาติกิน
เอามาแต่ซิเลอร์อันนี้นะฮะ
จิบเลยพ่อรีบกินจิ้ง
ยี่สิบห้าบาทนะ
ยี่สิบห้าบาทก็ซื้อเนาะแพม ซาวก็ขายซาวก็ซื้อสันดอก
ถุงละยี่สิบขาย
ซาวซาวก็ซื้อ จกเอามาจกเอามา
ขายต่อเลย
ต่อแล้วจากยี่สิบขายซาวแล้วนะคะ
เอาเลยจ้าได้กำไรเยอะมาก
ยี่สิบขายซาว
ยี่สิบขาย
ค่าน้ำมันมาแต่ไหน
มาเลยแม่
ค่าน้ำมันมาแต่เฮือน
เออไม่เป็นเพอหรอคะน้ำมัน
ยี่สิบขายซาว
โอ้ อันนี้นะ
ให้ให้แม่ผู้ใหญ่
พ่อค้าตัวจริงนะเนี่ย
ซื้อยี่สิบขายซาวนะคะ
ให้ได้ให้ได้กำไรดูเอา
ซื้อมายี่สิบแล้วได้ซาว
ได้กำไรเยอะมาก
ขอบคุณค่ะ
ค่าจับเลยนะ
คืนนะคะวันนี้
มันไม่ไปปักลำไส้บ่
ไม่ไม่ไม่บทอย่างละเอียด
ปีกปีกแล้วมันตัก
ยี่สิบนะคะ
ลงทุนน่าดูนะพ่อ
พอเป่าซื้อยี่สิบแต่ขายให้แม่ผู้ใหญ่ซาวนะคะ ได้กำไรมากมาย
ค่าน้ำมันมาแต่บ้าน
นะคะเพราะว่ามันอร่อยไม่หยุดไม่ได้
อืม อบอุ่นมากเลยนะวันนี้นะครับผม
นี่ค่ะไข่ไข่จิ้งหรีดค่ะ
เตรียมตัวแพ้มาหมดหรือยัง
ขอบคุณคุณมณีวันนะครับผมมาริโอปากน้ำโพสวัสดีครับน้องน้องมาริโอนะฮะสวัสดีคุณแม่พี่เสือก็มานะฮะสวัสดีคุณวิรุธนะครับผมคุณจวนนะฮะขอบคุณครับผมคุณ
ยังค่ะ
แม่
ถ่ายเซลฟี่
พ่อเป่าไปฟ้องกับอะไรคะ
พ่อเปาขออนุญาตถ่ายนะคะ
ก่อนนะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ
กินแล้วหยุดไม่ได้นะคะ
มันเรียบร้อยแล้วแม่
สายเกินไปแล้ว
กินแล้วหยุดไม่ได้ถ้าไม่สะดุดก็คงไม่หยุดได้นะ
นางรำครบหรือยัง
รายงานทันที
กดรายงานทันทีโอ้ตายรอดแล้วแม่ใหญ่
โอ้เนาะ
โดนรายงานแล้วเราเราลืมขออนุญาต
ขออนุญาตทีหลังไม่รอไม่ทันหรอก
ไม่ทันแล้วโดนกดรายงานเรียบร้อย
พอแล้วมันคันคอแน่แน่
ฮะอีหยัง
อยู่
โต
เอฟ ซี ใจดีเหรอเนาะ
แมน
เสือไปเสือไปซื้อข้าวมาสิบกระสอบนะให้พ่อหนึ่ง หุงแล้วก็ใส่
เสือ ก็ได้ยินเสือบอกว่าจะซื้อข้าวให้พ่อสิบกระสอบนึ่งแล้วก็ถ่ายคลิป
ค่ะตอนนี้นะคะแม่ผู้ใหญ่จะมาถ่ายคลิปนะคะ องค์ปู่นะคะช่วงเย็นนะคะ บรรยากาศก็ดีนะคะวิวสวยมากๆนะคะ ก่อนที่องค์ปู่จะย้ายนะคะ ย้ายไปจำปาดงนะคะ เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะเดินเข้าไปดู ใกล้ๆนะคะ
จากสกลมาจาก ทาง
สวยนะคะ
ไปงานพวกเขา
สวยงามมากนะคะ นี่นะคะ วันนี้นะคะมีโอกาสมารำนะคะ ก็เลย ถ่ายเลยรูปแล้วก็ถ่ายคลิปนะคะเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะก่อนที่ องค์ปู่นะคะจะย้ายไปที่ จำปาดงนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศช่วงเย็นนะคะวันนี้นะคะมีโอกาสมานะคะมารำนะคะ ก็มีดังรำนะคะตอนนี้ ตอนนี้นะคะก็มี เอฟ ซี นะคะมาขอพรนะคะช่วงเย็นนะคะที่ ที่บ้านลุงนะคะ นี่นะคะ สวยนะคะ ดูแล้วก็ น่าใจหายเหมือนกันนะคะที่องค์ปู่จะย้ายนะคะเพราะว่า น่าจะถึงเวลาแล้วนะคะเวลาที่เหมาะสมนะคะ ก็ต้องได้ย้ายนะคะทุกท่านนะคะ ก็ เอฟ ซี นะคะ มาไหว้ขอพรนะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเตรียมตัวไปรำแล้วนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ